ก่อนอื่นเนี่ยเราพาไปดูการใช้หุ่นยนต์ของ NASA ค่ะ เป็นหุ่นยนต์ที่ส่งขึ้นไปเพื่อจะดูแลสถานีอวกาศนานาชาติที่ NASA เขาดูแลอยู่นะคุณอาร์ต NASA เขาพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีความล้ำหน้าสำหรับใช้ในหุ่นยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ซึ่งหุ่นยนต์เนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมที่เป็นตัวลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาจะไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานีอวกาศนานาชาติค่ะ ซอฟต์แวร์นี้เรียกว่า ไอ เอส เอ เอ ซี หรือ Integrated System for Autonomous and Adaptive เอ่อ Cratering ถูกติดตั้งในหุ่นยนต์รุ่น Bubble ของบริษัทพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ Astrobee ซึ่งเพิ่งเดินทางไปถึงสถานีอวกาศนานาชาติ วัตถุประสงค์ของหุ่นยนต์แบบเนี้ยนะคะ มันจะลดภาระหน้าที่ของลูกเรือในสถานีอวกาศนานาชาติของ NASA ค่ะ ซอฟต์แวร์ ไอ เอส เอ เอ ซี จะช่วยในการจำลองภาพของสถานีขึ้นมา แล้วก็มันก็จะเห็นไหมมันก็จะล่องลอยไปทั่วแบบนี้ทั่วแล้วก็จำลองภาพ แล้วก็ทำอะไรรู้ป่ะ ตรวจสอบความผิดปกติของสถานีอวกาศนั่นเองค่ะคุณอาร์ตคะ นี่คือภารกิจของเจ้าหุ่นยนต์แบบนี้ค่ะ
ครับพี่ตาครับการจำลองภาพขึ้นมานั้นทำให้หุ่นยนต์ Bumble ชื่อนี่เหมือนกับกับหนังเลยนะครับ Transformer เนี่ยชื่อว่า Bumblebee นะครับผมอ่านเห็นข่าวแวบๆเนี่ยเจ้าตัวนี้ชื่อว่า Bumble สามารถตรวจจับสถานะความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์หากมีในสถานีสถานีมากเกินไปเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อลูกเรือคือเราเล่าข่าวเรื่องนี้หลายๆครั้งนะครับเราจะเห็นว่ามีการส่งจรวดใช่ไหมครับส่งนักบินอวกาศขึ้นไปประจำการที่สถานีอวกาศนานาชาติแล้วก็ก็เคยสงสัยนะครับว่ามีการสำรวจก่อนล่วงหน้าไหมว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในสถานีอวกาศหรือเปล่าก่อนที่นักบินอวกาศขึ้นไปประจำการนะครับสิ่งนี้
อ๋อ อืม อืม อืม
Bumble เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น robot เพื่อขึ้นไปสำรวจก่อนหรืออาจจะมีการทิ้งไว้ให้มันอยู่ในสถานีอวกาศเพื่อตรวจค่าคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อลดความเสี่ยงอันตรายที่จะเกิดต่อมนุษย์อวกาศที่ขึ้นไปประจำการนะครับพี่ตะนะครับ
อืม
Bumble เนี่ยสามารถที่จะนำทางในสถานีได้อย่างรวดเร็วเพื่อบรรจุตำแหน่งช่องระบายอากาศสำหรับระบบหมุนเวียนอากาศจากนั้นหุ่นยนต์จะใช้
อืม
computer vision ในการตรวจหาวัตถุแปลกปลอมที่ขวางช่องลมหุ่นยนต์ที่อยู่เนี่ยนะครับจะในตัวอย่างในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาจะเอาตัวอย่างของถุงเท้าเนี่ยนะครับไปวางไว้ในสถานีอวกาศแล้วก็ให้เจ้า
อ่า
Bumble ลองทำการสำรวจดูว่าสามารถที่จะเจอหรือเปล่า Bumble เนี่ยพอใช้เทคโนโลยี Computer Vision เข้าไปเนี่ยเป็นเหมือนกับ ทรี ดี เขาก็จะสแกนภาพรอบๆเจ้า robot Bumble แล้วก็ Computer Vision มันจะวิเคราะห์ออกมาว่ามันคืออะไร ถ้าสมมุติว่ามันวิเคราะห์ออกมาว่ามันคือสิ่งแปลกปลอม อย่างในที่เนี้ยตัวอย่างที่เขาไปลองทดลองเนี่ยคือถุงเท้ามันไปปิดช่องลมครับพี่ตา
อืม
ปิดช่องลมแปลว่า
อ๋อ
มันกระทบกับอากาศที่เข้ามาหมุนเวียนออกซิเจนให้กับนักบินอวกาศที่จะเข้าไปประจำการ ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์อาจจะมีระดับค่าที่สูง
ค่ะ
ก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็ให้คนเนี่ยไป remove ก็คือเคลื่อนย้ายตัวถุงเท้าเนี่ยออกไป แต่ในอนาคตเนี่ยเขาก็พยายามที่จะวิจัยเพิ่มขึ้นเพื่อให้เจ้า robot เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ด้วยตัวเองอีกด้วยครับ แล้วก็การฝึกแบบนี้ก็คือการใช้ เอ ไอ Deep Learning การ train ให้กับ robot ให้ Bumble เนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ย
อืม
NASA เขาก็วางแผนครับพี่ตาว่าสามารถที่จะงานบางอย่างเนี่ยก็ทิ้งไว้ให้
ค่ะ
robot สามารถทำได้ แล้วก็ลดต้นทุนในการที่จะส่งมนุษย์อวกาศไปประจำการที่สถานีนานาชาติแห่งนี้ครับ
อืม อ๋อ ไม่งั้นก็จะต้องใช้คนอีก นัก นักบินอวกาศที่จะต้องเข้าไปสำรวจก่อน งี้ใช่เปล่า ไม่งั้นก็จะต้องมีคนอีก อันนี้ก็คือใช้ไอ้เจ้า Bubble นี่เลยใช่ไหมคะ?
ครับ ก็สองส่วนครับก็ในอนาคตเนี่ยพยายามที่จะลดคนให้น้อยลงโดยการใช้
อืม อืม
robot มาแทนแต่วันนี้ยังไม่ได้
อ๋อ
ยังไม่ได้ก็คือเจ้าตัว
ค่ะ
Bumble เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการที่จะไปสำรวจไว้ก่อน หนึ่งก็คือว่าดูค่าพิษนะครับ ดูว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีมากเกินไปหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยของมนุษย์
อื ม
สองก็คือสำรวจสิ่งแปลกปลอมว่ามีอะไรที่มันผิดแปลกไปหรือเปล่าที่อยู่ในสถานีอวกาศ
อืม
หรือว่าอาจจะมีอะไรเสียหรือเปล่าที่ต้องไปซ่อมแซม ก็ลดภาระของมนุษย์อวกาศที่ประจำการอยู่ที่สถานีได้ครับพี่ตาครับ
ค่ะ เออ แต่เราสงสัยนะคุณอาร์ต ดิฉันดูเนี่ย ระหว่างที่คุณอาร์ต อ่า เล่า ดิฉันก็ฟังดูภาพไปเนี่ย คือถ้าเราเห็นเนี่ย ไอ้หุ่นยนต์ Bubble เนี่ย เหมือนมันลอยไปได้เนาะ มันลอยไปสำรวจ เพราะว่ามันอยู่บนอวกาศใช่เปล่า มันอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก แต่อย่างงี้มันก็ทำงานในโลกมนุษย์ไม่ได้ใช่เปล่า เพราะว่าโลกมนุษย์มันไม่สามารถล่องลอยอย่างงี้ได้เนาะ
ครับ ก็น่าจะเป็นคนละแบบกันครับ อันนี้น่าจะดีไซน์มาเพื่อที่ให้ล่องลอยได้
เออ
ถ้าโลกมนุษย์ก็ก็
อืม
ก็ต้องมันมีล้อครับเดินได้ คนละแบบกันครับพี่ตา
ค่ะ